ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ 23 ไปเซียฝูถูกความเจ็บปวดเศษกระดูกขุมหนึ่งทรมานจนกระทั่งฟื้น เมื่อลืมตาสิ่งที่สะท้อนเข้าสู่สายตากลับเป็นม่านดอกพุดตานอันคุ้นเคยและคันสลักลวดลายบุปผาที่คุ้นตา นางพลันตื่นตะลึงด้วยคิดไม่ถึงว่าตนเองยังสามารถตื่นขึ้นมาตำหนักอินเหอนี้ได้ ข้าควรตายไปแล้วไม่ใช่หรือ ควรถูกขังอยู่ในคุกใต้ดินไม่ใช่หรือ บาดแผลกำลังส่งความเจ็บปวดอันแสนสาหัสขึ้นมา ไปเซียฝูจำได้เลือนลางว่านางโดนธนูยิงเข้าระหว่างการปะทะ แม้จะยังไม่ถึงตาย แต่นางรู้ดีว่านี่จะเป็นความทุกข์ทรมานเสียดียิ่งกว่าตาย เย่เยี่ยไม่มีทางละเว้นนางโดยง่ายเช่นนี้ ไหนจะมีหนานกงเจียที่สละชีวิตช่วยนาง เวลานี้เขาอยู่ที่ใด ถูกเย่เยี่ยคุมขังใช่หรือไม่ ทันใดนั้นก็มีเสียงฝีเท้าละลอกหนึ่งดังขึ้นด้านนอก เสียงเอ๋อกับอินเอ๋อเดินเข้ามา เมื่อเห็นไปเซียฝูกำลังลืมตาทั้งสองข้าง ก็ร้องเรียกอย่างดีใจ เซียเฟยทรงฟื้นแล้ว ในที่สุดพระองค์ก็ฟื้นแล้ว คิดไม่ถึงว่าดวงตาของหญิงรับใช้ทั้งสองจะแดงก่ำความตื้นตันเอ่อล้นในใจ ไปเซียฝูเงียบๆทว่ายามนี้กลับไม่มีเวลามากพอให้นางซาบซึ้ง นางจ้องมองเซียงเอ๋อแล้วถามว่า ตอนนี้องค์รัชทายาทแคว้นเป่ยเป็นอย่างไร เซียเฟยเพคะ เวลานี้พระองค์ยังทรงนึกถึงรัชทายาทแคว้นเล็กๆนั่นอีกหรือเพคะ หากฝ่าบาททรงได้ยิน จะไม่พอพระทัยเอานะเพคะ เซียงเอ๋อกล่าวเตือนสีหน้าเคร่งเครียด ไปเซียฝูกับดึงดันยิ่ง จับจ้องนางอย่างแน่วแน่ บอกข้ามา ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง อินเอ๋อจำต้องตอบว่า เซียเฟยอย่าได้กังวล องค์รัชทายาทแคว้นเป่ยเพียงถูกคุมขัง ฝ่าบาทไม่มีรับสั่งประหารเพคะ ไปเซียฝูได้ฟังวาจาของอินเอ๋อก็หลับตาลงอย่างคมคืน นางจะไม่เป็นกังวลได้อย่างไร หนานกงเจียถูกจับคุมขังเพราะนาง การถูกเย่เยี่ยคุมขังท้ายที่สุดก็มีเพียงโทษตายสถานเดียว ดังเช่นเจ้าแคว้นเป่ยอันที่จริงยามนี้นางไม่ควรคิดมากเกินไปโดยแท้ นางก็เป็นเพียงแค่คนใกล้ตายคนหนึ่ง กังวลมากเช่นนี้จะมีประโยชน์อันใด จู่ๆไปเซียฝูก็อยากพบท่านแม่ยิ่งนัก ตั้งแต่เข้าวังมานางไม่เคยได้พบท่านแม่อีกเลย ช่วงเวลานี้จึงอยากพบท่านเป็นครั้งสุดท้าย ลอบปลงพระชนฝ่าบาท เดิมก็เป็นโทษตายเก้าชั่วโคตร หากนางตายท่านแม่ก็ต้องตายเช่นกัน เสียดายก็แค่มิอาจได้พบกันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตาย เมื่อเห็นไปเซียฝูได้สติ เซียงเอ๋อก็ไปเชิญหมอหลวง หมอหลวงตรวจอาการผ่านม่าน เพียงเขียนเทียบยาไม่กี่ใบ จากนั้นก็กำชับให้ไปเซียฝูพักผ่อนมากๆแล้วก็ออกไป เพราะเจ็บแผลอย่างมากไปเซียฝูจึงอยู่ในสภาพครึ่งหลับครึ่งตื่นในสมองมีความคิดพันหมื่นเปลี่ยนไปมาไม่หยุดหย่อนแต่สิ่งที่นางนึกถึงมากที่สุดก็ยังคงเป็นท่านแม่แล้วก็พี่หญิง นางพ่ายแพ้สกุลไปจะถูกฆ่าล้างตระกูลเพราะนางหรือไม่แม้จะไร้ความผูกพันต่อคนในบ้านตั้งแต่เด็กแต่ว่านางก็ไม่ยอมเห็นสกุลไปต้องย่อยยับไปกับตาอย่างไรเสียสิ่งที่ไหลเวียนอยู่ในตัวนางก็คือเลือดสกุลไป เมื่อได้สติอีกครั้งก็เป็นเวลาพลบค่ำของวันถัดมาแสงอาทิตย์อัสดงสีทองนอกหน้าต่างลอดผ่านต้นดอกสาลี่เก่าแก่ที่ร่วงโรยเกือบทั้งต้นส่องสว่างไปทั่วขอบหน้าต่างลำแสงสีนวลสว่างสองสามสายไหลทะลุไปม่านดอกพุดตานเพิ่มสีสันแพรวๆให้กับดวงหน้าเล็กขาวซีดนั้นแต่ถึงจะเป็นเช่นนี้ดวงหน้าเล็กก็ยังคงซูบเซียวจนชวนให้คนปวดใจ ทั้งที่2 วันก่อนยังอิ่มเอิบมีน้ำมีนวลแต่หลังจากที่ถูกยิงจนสาหัสนางก็ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้รสชาติของความโดดเดี่ยวประหนึ่งแสงอาทิตย์สายันที่เกาะกลุ่มทั่วกรอบหน้าต่างเพียงแต่แสงอาทิตย์ยังมีวันลับไปจำต้องเคลื่อนคล้อยตามกาลเวลาที่ล่วงเลยแต่ว่าความโดดเดี่ยวนั้นเล่า หลังจากพักผ่อนรักษาตัวได้2 วันอาการบาดเจ็บก็ไม่ปวดร้าวอีกไปเซียฝูค่อยๆลุกขึ้นบนเตียงเสียงเอ๋อเข้าไปประคองทันทีพลางถามยังเป็นห่วงเซียเฟยทรงอยากทำอะไรหรือเพคะให้หม่อมฉันช่วยพระองค์เถิด ข้าก็แค่อ่อนเพลียเลยอยากลงไปเดินเล่นสักหน่อย ไปเซียฝูเอ่ยอย่างสงบรู้สึกว่าตนเองลงจากเตียงได้แล้วแม้บาดแผลจะยังเจ็บอยู่แต่ก็ไม่ถึงขนาดต้องนอนอยู่บนเตียงตลอดเวลา บางทีอาจเป็นเพราะนางนอนราบมากเกินไป กระดูกแข้งขาจึงปวดเมื่อยอ่อนแรงไปทั้งตัว ขณะทอดตามองแสงอาทิตย์อัสดงอันงดงามที่อยู่นอกหน้าต่างไปเซียฝูก็รู้สึกแสบตาขึ้นมาทันใด นางยกมือขึ้นป้องเหนือดวงตาบริเวณประตูใหญ่ที่มีแสงสีทองสว่างวูบวาบนั้นนางมองเห็นเงาคนผู้หนึ่งทำไรประหนึ่งเป็นเงาลวงตาที่อยู่กลางป่าลึกใต้แสงจันทร์ ต่อมาเงาร่างนั้นก็คุกเข่าตรงหน้านางเสียงแหลมเล็กฟังดูเข้มงวดเอ่ย ถวายพระพรเซี่ยเฟยพะยะค่ะ ฝ่าบาททรงทราบว่าเซี่ยเฟยทรงฟื้นแล้ว จึงทรงเรียกเซี่ยเฟย ไปสอบถามความที่ตำหนักหลี่เจิ้งพะยะค่ะ ข้าทราบแล้วไอเซียฝูหาได้ตื่นตระหนกเพียงรับคำเรียบๆแล้วเดินตามหลี่กงกงไปยังตำหนักหลี่เจิ้งกระทั่งแต่งกายประทินชมตนเองสักนิดก็ไม่มี เรือนผมสีดำปล่อยสยายบนไหล่อย่างยุ่งเหยิง ชุดสีขาวดุจหิมะเรียบสะอาด หน้าตาขาวซีดไม่แต่งเติมผงชาติ แม้แต่ปากที่แต่ไรมา มีสีแดงอิ่มเอิบก็ยังขาวซีด นางมีชีวิตอยู่อย่างโฉมสักครานที่อมโรค เรื่องที่เย่เย่ให้หมอหลวงช่วยชีวิตนางนั้น เขาต้องมีถ้อยคำที่คิดจะบีบให้นางรับสารภาพเป็นแน่ ไม่มีทางให้อภัย หรือเห็นใจนางอย่างแน่นอน นับตั้งแต่ฟื้นไปเซียฟูก็คิดได้ทั้งจำต้องยอมรับความจริงข้อนี้ มิเช่นนั้นด้วยนิสัยโหดเหี้ยมของเย่เย่แล้ว เขาคงต้องปลิดชีวิตนางทันที เหมือนที่พรากชีวิตเจ้าแคว้นเป่ยไปง่ายๆ โดยไม่เหลือทางรอดให้ การเดินทางจากตำหนักอินเทอถึงตำหนักหลี่เจิ้งในครั้งนี้ ใช้เส้นทางที่ต้องผ่านสวนหนิงฮาวา เป็นทางเดินที่ไปเซียฝูใช้ เมื่อตอนเข้าวังวันแรก แล้วก็เป็นวันที่ได้พบเย่เย่ครั้งแรกเช่นกัน ผ่านสะพานโค้งเหนือธารน้ำ ดอกตู้เจียนทั่วพื้น ยังคงบานสะพรั่งอวดโฉมงดงาม เฉพาะตัวอย่างเงียบเชียบใต้แสงอาทิตย์อัสดง ผีเสื้อหลากสีสองสามตัว บินร่อนเหนือเกสรที่ส่งกลิ่นหอม เพิ่มสีสันให้กับความงดงาม เช่นนี้อีกหลายส่วน หลี่กงกง เดินอย่างมั่นคงทว่าเร็วรี่ ไปเซียฝูเพิ่งได้รับบาดเจ็บมา ยามที่เดินตามเขาจึงลำบากอยู่บ้าง หยาดเหงื่อที่ซึมจากหน้าผากแยกไม่ออกว่าเกิดขึ้นเพราะร้อนหรือว่าเพราะเจ็บ เมื่อย่างเท้าเข้าตำหนักหลี่เจิ้ง ไปเซียฝูพลันรับรู้ถึงกลิ่นอายอันน่าสะพรึงพลันพุ่งมาจากลานด้านใน นางอดสูดลมหายใจเข้าลึกไม่ได้ ก่อนจะกวาดตามองด้านในอย่างรวดเร็ว ภายในลานนั้น นอกจากเย่เย่แล้ว ยังมีพระพันปีและอี้กุ้ยเฟย ซึ่งยามนี้ต่างมีพระพักตร์เครียดขึงถลึงพระเนตรแค้นเคืองมาที่นาง ราวกับนางปลงพระชนเย่เย่ไปแล้วปานนั้น ขณะที่ทั่วทั้งของเย่เย่ผู้สูงส่งกลับอาบย้อมด้วยแสงสีทองของอาทิตย์อัสดง เขายืนอยู่ท่ามกลางลานประหนึ่งทวยเทพ ร่างในชุดสีแดงโลหิต ราวภาพฝันทั้งที่มีอยู่จริง เป็นการมีอยู่เปี่ยมด้วยพลังคุกคาม สะกดให้อยากมองเขานานขึ้นอีกสักนิด อย่างไร้เหตุผล เสียดายนักที่ความงามพรรค์นี้กลับกระตุ้นให้ไปเซียฝูหวาดกลัวขนลุกไปตลอดร่าง ไปเซียฝูก้าวอีกไม่กี่ก้าว ในที่สุดนางก็มองเห็นสีหน้าของเขาได้ชัดเจน ซึ่งยังคงเย็นชาอย่างที่แล้วมา ตั้งแต่เข้าวังวันแรกที่นางเห็นเย่เยี่ย เขาก็มีท่าทีเย็นชาเช่นนี้ กระทั่งนางกำลังจะตาย สีหน้าเขาก็ยังไม่เปลี่ยนแม้แต่น้อย สุดท้ายต้องใช้สิ่งใดจึงจะเปลี่ยนเขาได้ ไปเซียฝูสงสัยอย่างสุดแสน ตั้งแต่การพบผ่านใต้ต้นดอกสาลี่เมื่อ3 ปีก่อน ทั้งที่ต่างฝ่ายต่างคะนึงหา ทั้งที่ได้พบหน้าทว่าไม่อาจบอกกล่าวเสมอมา กระทั่งเลยเถิดถึงขั้นเป็นตายกันไปข้างหนึ่งในวันนี้ โชคชะตาช่างเป็นสิ่งน่าอัศจรรย์โดยแท้ ไปเซียฝูคิดถึงขั้นว่าหากคราวนั้นนางมุ่งมั่นตามเขากลับเมืองหลวงโดยไม่คิดหันหลังจับมือเขาผ่านเช้าค่ำไปด้วยกันวันนี้จะมีบทสรุปเช่นไรอยากเป็นการต่อสู้ให้ตายกันไปข้างหนึ่งอีกหรือไม่ ธรรมเนียมปฏิบัติของวังหลวงทั้งหมดกลายเป็นเพียงอากาศไปเสียฝูเดินเนิบช้าย่อกายคุกเข่าตรงหน้าเย่เยี่ยริมฝีปากแห้งผากไม่ขยับการถวายบังคมอย่างถูกขั้นตอนก็ไม่จำเป็นแล้วนางมาเพียงเพื่อรับความตายเท่านั้น ขณะหลุบตานางก็มองเห็นรองเท้าลายปักมังกรคู่หนึ่งเดินมาประชิด จากนั้นน้ำเสียงของเย่เยี่ยก็โชยพัดผ่านใบหู ไปเซียฝูเจ้าตื่นได้เสียที เรายังรอเจ้ามารับโทษอยู่เชียว ขาดคำก็โบกมือไปด้านหลังหลี่กงกงมอบแผ่นกระดาษสีขาวที่มีตัวอักษรสีดำเข้ามา ไปเซียฝูเหลือบสายตาขึ้นมองเพียงปราดเดียวก็ต้องเงยหน้าจ้องเย่เยี่ยเอ่ยด้วยท่าทีขึงขังลอบปลงพระชนฝ่าบาทเป็นการกระทำของเซียฝูคนเดียวไม่เกี่ยวอันใดกับสกุลเป่ยเซียฝูไม่มีทางลงนามรับโทษนี้ น้ำเสียงเห็นชัดว่าร้อนรนเย่เย่ต้องการใช้โอกาสนี้ล้มล้างสกุลไปอย่างที่คิดไว้จริงๆเย่เย่หัวเราะหยันขณะเอ่ยปากก็ถูกพระพันปีชิงตัดหน้า อัครเสนาบดีไปคิดไม่ซื่อมาตั้งแต่ต้นพยายามทุกวิถีทางเพื่อส่งพวกเจ้าพี่น้องเข้าวังมาอย่างเหนื่อยยาก หากไม่ใช่ลอบปลงพระชนแล้วจะเป็นเหตุใดได้ เช่นนั้นที่พระองค์ส่งอี้กุ้ยเฟยเข้าวังก็เพราะทรงมีแผนการที่มิอาจให้ผู้อื่นล่วงรู้เช่นกันหรือเพคะ ไปเซียฝูยิ้มหยันพลางหันไปทางพระพันปีโดยไม่สนใจว่าพระองค์เป็นพระพันปีผู้อยู่เหนือปวงชนแต่ยามนี้แม้แต่ความตายนางก็ไม่กลัวยังจะกลัวผู้ใดไม่พอใจอีกสิ่งเดียวที่นางกลัวก็คือฝ่าบาทจะทรงริบอำนาจและทำลายสกุลไผ่นางจำเป็นต้องช่วยสกุลไปสักครั้ง เจ้าไผ่เซียฝูพระพันปีชี้นิ้วไปที่ไปเซียฝูด้วยลมหายใจติดขัด เรียวจนกัดฟันกรอดอีกุยเฟยที่อยู่อีกด้านหนึ่งคุกเข่าลงกับพื้นอย่างลนลานเอ่ยกับเย่เย่อย่างร้อนใจ ฝ่าบาทเพคะหม่อมฉันมีใจภักดีต่อฝ่าบาทเพียงผู้เดียวมีกล้าคิดไม่บังควรอันใดขอฝ่าบาทอย่าได้หลงกลคนทรยศผู้นี้จนเข้าใจหม่อมฉันผิดนะเพคะ อีกุยเฟยเจ้าไม่เคยได้ยินคำว่ามือสะอาดไม่จำเป็นต้องล้างหรืออย่างไร เย่เยี่ยตวาดนางเสียงต่ำอย่างเดือดดาล เห็นชัดว่าไม่พอใจอย่างมากที่จู่ๆนางก็เข้ามายุ่งตำแหน่งในแห่งนี้มีผู้ใดที่มือสะอาดบ้างหรือเขายังหาไม่พบเลยสักคนอีกุยเฟยถูกเขาตวาดใส่เช่นนี้ก็หดคอถอยกลับไปอยู่หลังพระวรากายของพระพันปี ขณะลุกขึ้นก็ไม่ลืมถลึงตาแค้นเคืองใส่ไปเซียฝูแวบหนึ่ง นางย่อมคิดไม่ถึงเพราะอยู่ๆไปเซียฝูจะเอ่ยวาจาเช่นนี้ต่อเย่เยี่ยในใจนางย่อมร้อนรน เบื้องหน้าเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ฝ่าบาทจะทรงแต่งตั้งอัครมเหสี หากเกิดความผิดพลาดเพราะเรื่องนี้ขึ้น นางคงไม่มีโอกาสขยับฐานะของตนได้อีกชั่วชีวิต เย่เยี่ยน้อมกายลงตามความเคยชิน ฝ่ามือเรียวยาวโอบรอบเอวไปเซี่ยฝู แล้วดึงร่างนางขึ้นมา ใบหน้าทั้งสองคนพันชิดใกล้กันแค่คืบ นี่เป็นท่าซึ่งเขาชอบที่สุด เพราะแขนดุจเหล็กกล้าของเขาสามารถโอบจนทำให้นางเจ็บได้ และดวงตาเยือกเย็นสามารถจ้องตรงในตานางเพื่อค้นหาความคิดดั้งเดิมที่สุดในส่วนลึกของแววตานั้น แสงอาทิตย์อัสดงสายสุดท้ายสะท้อนลงบนใบหน้าไปเซียฝู ขนตางอนยาวสะท้อนเป็นเงา ดุจพัดที่เปลือกตา ดวงตาสุกใสประหนึ่งสายน้ำ เปล่งประกายวาวระยับ เขากลับมองไม่ออกว่านางคิดอะไรอยู่กันแน่ปลงพระชนจักรพรรดิเป็นโทษตายเก้าชั่วโคตร มีหนำซ้ำไปเซียฝูยังกระทำผิดซึ่งหน้า ตามหลักแล้วนางสมควรตายตั้งแต่ที่ก่อเหตุ แต่เหตุผลที่เขาไม่กระทำเช่นนั้น นอกจากความอาลัยกระแสหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ เขายังหวังจะได้หลักฐานความผิดอย่างชัดแจ้งของอัครเสนาบดีไปจากปากนาง ถึงอย่างไรตอนนี้อำนาจของอัครเสนาบดีไปในราชสำนักยังคงมีอยู่มาก หากยังไม่มั่นใจว่าจะจบชีวิตขุนนางชั่วผู้นี้ได้ในคราวเดียว เขาก็ไม่ขอลงมือทำสิ่งใดด้วยความสับเพร่าเด็ดขาด เจ้าไม่จำเป็นต้องแก้โทษใดให้อัครเสนาบดีไปที่นี่ ช้าเร็วเขาก็ต้องตายหนีไม่พ้น ฝ่าบาทคิดว่าเซี่ยฝูมีเพียงเหตุผลเดียวที่จะปลงพระชนม์พระองค์หรือเพคะ ไปเซียฝูกล่าวถากถางจบก็ผลักเขาสุดแรง หากเปลี่ยนเป็นหญิงคนอื่นผลักตนเช่นนี้ เย่เย่คงไม่มีทางขยับได้สักนิดทว่าไปเซียฝูเป็นผู้ฝึกยุทธผลักครานี้ด้วยเย่เย่ไม่ได้ป้องกันตัว เขาจึงตั้งรับไม่ไหว ถอยไปหลายก้าวถึงค่อยยืนมั่น หลี่กงกงที่เพิ่มความตื่นตัวมาตลอด พันฟาดฝ่ามือไว้ที่แผ่นหลังของไปเซียฝู ถูกแผลเก่าของนางเข้าพอดี ความเจ็บปวดส่งผลให้นางทรุดลงกับพื้น เมื่อกลุ่มองครักษ์เห็นเหตุการณ์ ก็กุมด้ามดาบด้วยมือเดียว ตั้งท่าพร้อมลงมือ หากไปเซียฝูก็ทำการเลยเถิดอีก ไปเซียฝูที่ถูกจู่โจม จนล้มลงกับพื้นหาได้หวาดกลัว รู้สึกเพียงเลือดในกายตีขึ้นมาไม่หยุด นางทำได้เพียงอดกลั้นกลืนรสคาวเลือดนั้นลงท้อง ก่อนจะลุกขึ้นจากพื้นอย่างยากลำบาก จ้องแย่แย่พลางตวาดด้วยความเย็นชา พระองค์ทรงฆ่าชิงหลี ทำร้ายพี่หญิง พระองค์คิดว่าเหตุผลนี้จะไม่เพียงพอให้หม่อมฉันปลงพระชนม์พระองค์อีกหรือเพคะ หม่อมฉันเพียงต้องการแก้แค้น แก้แค้นเพื่อพวกนาง ทันใดนั้นน้ำตาของนางก็พรั่งพรูออกมา อยู่เบื้องหน้าเย่เยี่ยนางรู้สึกว่าตนเองอ่อนแอยิ่งนัก นางหลั่งน้ำตาได้โดยไม่อาย เจ้าต้องการฆ่าเรา แล้วเจ้าไม่กลัวว่าเราจะฆ่าเจ้าก่อนหรือ เย่เยี่ยเลิกคิ้วให้นาง น้ำตาของนางไม่มีผลต่อเขาแต่อย่างใดสำหรับคนที่ต้องการฆ่าเขา แต่ไรมาเขาไม่เคยเมตตา ตั้งแต่วันเวลาที่เข้าวังมา การมีชีวิตอยู่กับตายนั้นต่างกันอย่างไร หากเซียฝูกลัว คงไม่มีทางกระทำเช่นนี้เพคะ ไปเซียฝูกล่าวจบอย่างปวดใจ แล้วหยิบกระดาษสีขาว พู่กันและหมึกบนพื้นขึ้นมา นางต้องการเขียนหนังสือรับโทษด้วยตนเอง แล้วก็ลงนาม มือซ้ายจับด้ามพู่กัน จุ่มหมึกที่จานฝนหมึก แล้วใช้มืออีกข้าง จับแขนเสื้อสีขาวดุจหิมะ ให้ปลายพู่กันสัมผัสกระดาษสีขาว บริเวณที่ขีดผ่าน ตัวอักษรงดงามเป็นระเบียบก็ปรากฏ บางทีการกระทำนี้อาจจะเสียแรงเปล่า เยเยต้องบีบให้นางสารภาพว่าสมคบคิดกับท่านพ่อลอบปลงพระชนแน่ หากเป็นเช่นนั้นจริง นางก็จะยอมรับไว้เอง ชั่วขณะที่ปลายพู่กันของนางสัมผัสกับกระดาษสีขาว เยเยที่อยู่อีกด้านก็พลันตะลึงงัน ก่อนจะจ้องมองนางอย่างตกตะลึง ชั่วชีวิตนี้ เขาเคยเห็นผู้ใช้มือซ้าย เขียนอักษรแค่คนเดียว ซึ่งก็คือเด็กสาวชุดขาวที่เขียนแผนที่ออกจากค่ายกลดอกสาลี่ให้เขา ตอนที่อยู่ใต้ต้นดอกสาลี่เมื่อ3 ปีก่อนทว่าหญิงสาวตรงหน้ากลับใช้มือซ้าย เขียนอักษรเช่นเดียวกับนาง กระทั่งรูปแบบอักษรที่เขียนออกมา ก็ยังประหนึ่งออกมาจากพิมพ์เดียวกัน สองเงาร่างซ้อนทับกัน สลับกันไม่หยุดอยู่ในสมอง แม้เขาจดจำใบหน้าของเด็กสาวผู้นั้นไม่ได้ แต่กลับจำกลิ่นหอมอ่อนของดอกสาลี่บนร่างนางได้อย่างแม่นยำ จดจำทุกท่วงท่าที่นางกล่าวคำและสงบนิ่ง เขานึกถึงภาพที่ตลอดมาตนเองวาดใบหน้าของอีกฝ่ายไม่ได้ จนแม้แต่หลี่กงกงยังรู้สึกว่าผู้นั้นคือเซี่ยเฟย ความสำนึกเสียใจอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน แผ่ขยายในหัวใจของเย่เยี่ย ในที่สุดเขาก็ตระหนักได้ว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาตนเองถูกความเครียดแค้นบดบัง มีเพียงดวงตาทั้งสอง แม้แต่หัวใจก็ยังถูกบดบังไปด้วย ทั้งที่ตอนพบเซี่ยเฟยครั้งแรกในสวนดอกโบตันนั้น ก็สัมผัสกลิ่นอายที่เคยพบกันมาก่อนได้แล้ว ทว่าเขาก็ยังคงทำร้ายนาง ทั้งยังเหยียดหยามนางอย่างโหดร้าย ทอดทิ้งนางให้อยู่ในตำหนักอินเหอ ซึ่งไม่ต่างอันใดกับตำหนักเคน เพียงแค่เพราะนางแซ่ไป เป็นบุตรีของไปชางโซ่ ไหนจะที่พวกนางชอบดอกสาลี่ดุจเดียวกัน ชอบสวมอาภรณ์สีขาวเหมือนกัน สง่างามสูงศักดิ์แตกต่างจากหลายคน ทั้งหลายเช่นเดียวกัน ที่ในงานเลี้ยง นางก็ได้เผยฝีมือออกมาแล้วซ้ำยังยอมรับว่าคืนนั้นได้ปะมือกับเขา แต่เพราะความแค้นพลุ่งพล่านพาให้สมองเลอะเลือน มีคิดรวมนางกับหญิงที่รักเข้าด้วยกัน และที่หลายวันก่อน นางได้บอกเขาด้วยตนเอง นางคือคนที่เขาต้องการตามหา เบาะแสมากมายเพียงนั้น โอกาสมากมายอย่างนั้น เขากลับไม่ได้สติ มองไปเสียฝูตรงหน้า ที่ดุจดังบุปผาโรยรา หัวใจเย่เยี่ยก็พลันลนลาน เมื่อไปเซียฝูเขียนอักษรตัวสุดท้ายเสร็จ ในที่สุดนางก็อดกลั้นต่อไปไม่ไหว เลือดสีแดงสดสายหนึ่ง พุ่งจากปากนาง สาดลงบนกระดาษสีขาว ที่มีตัวอักษรสีดำเหล่านั้นประหนึ่งกำลังเพิ่มประกายสีแห่งความตาย ให้กับโทษร้ายแรงนี้เป็นครั้งสุดท้าย นางคิดจะยื่นคำรับโทษนี้ ให้กับเย่เย่ด้วยตนเอง แต่น่าเสียดาย นางไม่มีเรี่ยวแรงอีกต่อไป เลือดสดสายนี้ทำให้เย่เยี่ยหลุดออกจากภวังค์ทันที ฉับพลันเขาก็พุ่งเข้าไปคว้านางจากพื้นเข้ามากอด ครั้งนี้แขนเขาไม่เป็นดุจเหล็กกล้าที่บีบนางเจ็บอีกแล้วทว่ากลับอบอุ่น อบอุ่นอย่างที่นางไม่เคยได้รับ สิ่งที่เปลี่ยนไปพร้อมกันนั้น ยังมีสีหน้าของเขา แววตาเย็นชาดุจน้ำแข็งของเขา ทุกอย่างล้วนกำลังเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจนไม่คล้ายเป็นตัวเขาเลยสักนิด เป็นเจ้าเองหรือ เย่เยี่ยพูดออกมาเบาๆ เขาไม่รู้ว่าตนเอง สมควรเอ่ยถ้อยคำอะไรต่อไป เพราะเขาเองก็ไม่รู้ชื่อนางมาก่อน เหมือนเช่นที่ไม่รู้โฉมหน้าของนาง ในความทรงจำของเขา นางทั้งเลือนลางทั้งชัดเจน นิ้วมือเขาไล่ผ่านพวงแก้มไปเซียฝู อย่างอ่อนโยนพลางเอ่ย เหตุใดเจ้าจึงไม่บอกเราว่าเจ้าอยู่ที่นี่ เจ้าอยู่ที่นี่มาโดยตลอด จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ